ใช้ยาฮอร์โมนเดี่ยวระวัง 3 ผลข้างเคียงนี้ค่ะ เวลาเราจะใช้ฮอร์โมนในการรักษาโรคที่เรารักษาด้วยยาฮอร์โมนบ่อยที่สุดก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ ช็อกโกแลตทรงช็อกโกแลตซีสต์ใดๆปกติเรารักษาด้วยยาฮอร์โมน ทีนี้ยาฮอร์โมนทุกตัวที่ไม่ใช่ยาคุมฮอร์โมนรวม ทุกตัวที่ไม่ใช่ยาคุมธรรมดา เป็นยาฮอร์โมนเดี่ยวหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นยาคุมฮอร์โมนเดี่ยว ไดอีโนเจส ฉีดยาคุม ห่วงเคลือบฮอร์โมน ฝังเข็ม เข็มที่ชื่ออิมพลานอน หรือจาเดลมี2ยี่ห้อ ทุกตัวที่พูดมาทั้งหมดคือยาฮอร์โมนเดี่ยว ทีนี้เมื่อคุณใช้ยาฮอร์โมนเดี่ยวมันจะเกิดผลยังไงกับร่างกายบ้าง อาการแรกที่เจอบ่อยสุดเมื่อคุณได้ฮอร์โมนเดี่ยวก็คือน้ำแดงไหลกระปิดกระปรอย น้ำแดงไหลกระปิดกระปรอย เมนที่เคยมาเป็นรอบๆของฉันไม่มาแล้วจ้ะ แต่จะมีน้ำแดงไหลกระปริบกระปรอยเป็นๆหายๆ โดยเฉพาะ 3 เดือนแรกที่เริ่มใช้ยา น้ำแดงจะไหลกระปิดกระปรอย ถ้า กระปิดกระปรอยสภาพไหนก็ได้แล้วแต่คนบางคนไหลซวยไหลทุกวันเลย บางคนไหลไหลหยุดหยุด บางคน น้ำแดงสาดกว่าปกติ บางคนไม่มีเมน เป็นได้ทุกอย่างเลย แต่ผลข้างเคียงที่เจอบ่อยสุดคือน้ำแดงไหลกระปิดกระปรอยนะคะ ผลข้างเคียงอันดับที่2ที่เจอบ่อยมาก คุณ ที่หลายๆคนไม่รู้ เหมือนคนไข้วันนี้ที่มาหาหมอก็เหมือนกัน หมอ หลังจากที่หมอสั่งยาฮอร์โมนตัวนี้ให้หนู <laughs> หนูกลายเป็นคนบ้าผีเข้าไปเลย หนูกลายเป็นคนบ้าไปเลย หมอหนูเดินตาขวางตลอดเวลา มีใครใช้ยาฮอร์โมนเดี่ยวแล้วเป็นแบบนี้ปะ หมอจะบอกว่ายาฮอร์โมนเดี่ยวที่เราใช้อะค่ะ ยาฮอร์โมนเดี่ยวที่เราใช้อะมันคือยากลุ่มโปรเจสติน กลุ่มโปรเจสตินคือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนสังเคราะห์ ซึ่งฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนคือฮอร์โมนที่หลั่งออกมาช่วงที่ผู้หญิงเราจะมีเมน มีใครเป็นไหมจะมีเมนแล้วเหมือนจะเป็นบ้ามีป่ะคะ เหวี่ยง เห็นอะไรไม่เข้าหูตาขวางตลอดเวลา ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้บางคนก็เศร้า มันผลต่ออารมณ์อะผลต่ออารมณ์เนี่ยจะเป็นได้ตั้งแต่แบบ เหวี่ยงน้อยๆ ไม่พอใจใดๆง่ายหงุดหงิด จนถึงมากจนถึงตาขวางแบบเหมือนจะเป็นบ้าใช่ป่ะ หรืออีกกลุ่มหนึ่งคือเศร้าอยู่ไม่ได้ร้องไห้ตลอดเวลา คุณมันเป็น2กลุ่มเลยเหมือนอารมณ์แบบ PMS ที่เราเป็นนะคุณ เวลาเราจะมีเมนอะผู้หญิงเราจะมีก่อนที่เราจะมีเมนอะหลังไข่ตกอะค่ะ มันจะมีฮอร์โมนที่ชื่อโปรเจสเตอโรนหลั่งออกมาใช่ไหม ซึ่งอีฮอร์โมนตัวเนี้ยถ้าใครเป็นคนที่sensitive ต่อการแกว่งของฮอร์โมนตัวเนี้ยค่ะ เราจะมีอาการเป็นแบบผีบ้าหรือบางทีว่าเศร้า แล้วแต่คน เนาะ ซึ่งยาคุมฮอร์โมนเดี่ยวก็จะเป็นยากลุ่มโปรเจสตินคือโปรเจสเตอโรนสังเคราะห์ เพราะฉะนั้นอาการถ้าคุณเคยเป็นผีบ้าผีบอช่วงก่อนมีเมน คุณก็อาจจะมีอาการผีบ้าผีบอช่วงได้ยาฮอร์โมนเช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่ว่าหมอพูดแบบนี้หมอไม่อยากให้หนูใช้ยาหรอเปล่าไม่ใช่หมอจะบอกแค่ว่าเฮ้ยเวลาคนไข้มาหาหมอใช่ป่ะแล้วมากับสามีหมอก็จะเตือนสามีไว้ด้วยว่าแบบเนี่ยดูแลให้หน่อยช่วยดูแลให้หน่อยนะคะแล้วก็ช่วยเข้าใจนางนิดนึงเพราะว่านางกำลังกินยาเพื่อรักษาอยู่ถ้าอยู่ดีๆนางเป็นผีบ้าผีบออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเยอะช่วงกล่องแรกแล้วมันจะดีขึ้นมันมักจะดีขึ้นแต่ถ้าคุณบอกว่าฉันกินยา3เดือนฉันบ้าทุกเหวี่ยง